ห้า pattern ตีคอร์ดครอบจักรวาลสำหรับมือใหม่ อี พี สุดท้ายนะผมหรือ pattern ที่ ห้า นั่นเองอ่า pattern นี้จะเป็น pattern ที่เหมาะสำหรับเล่นเพลงเร็ว มันจะมีความกระชับนะความสนุกมากขึ้น ลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงเปลี่ยน ครั้งนี้จะมีอ่าลง สาม ครั้งนะผม ชุดคอร์ดเหมือนเดิม C A minor F G ลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง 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 ลงลงลง ท่องให้ได้ก่อนแล้วเราจะเล่นได้นะครับผมลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับผมลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง pattern นี้เป็น pattern สุดท้ายนะผมยังไงก็ฝึกตามครูเสือนะห้า pattern เนี่ยรับรองเลยน้องๆมือใหม่นะผมจะพัฒนาขึ้นจะเอาไปต่อยอดได้เองนะผมซ้อมเยอะๆจะได้เก่งๆนะครับผม